MG HS PHEV นะครับผม คันนี้กุญแจก็จะมาเป็นกุญแจ keyless นะครับ จะเป็นแบบ Smart Entry นะ จะเป็นจอ ที เอฟ ที หมดแล้วนะครับผม จะเป็นดิจิตอลหมดเลย เบาะคันนี้เขาก็จะให้มาเป็นเบาะหนังนะครับผม นี่แล้วก็จะมี Alcantara ติดมาให้นิดนึงอยู่ช่วงนี้ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผม สามารถปรับได้ทั้งหมด แปด ทิศทางเลย ที่สำคัญเลยตัวนี้นะครับที่เขาโฆษณามาลำโพงเขาเนี่ยให้มาเป็นยี่ห้อของ Bose เลยนะครับผม ขับใกล้ๆเนี่ยไม่ได้เดินทางไกลนะครับ แล้วขับความเร็วต่ำนะครับ ก็เขาก็จะใช้เป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้าเลยนะ จะไม่ใช้เครื่องยนต์ ก็เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแท้นะครับผมคันนี้ นอกจากนี้เขาก็จะมีระบบ Navigator มาให้ด้วยนะครับ เอ็ม จี เนี่ยเขาก็จะมีระบบสั่งการด้วยเสียงมาให้ด้วยนะครับ ท่านสามารถพูดคุยกับรถได้นะ ถือว่าโปร่งมากๆครับนั่งสบาย ผู้ใหญ่นั่ง สาม คนได้นี้ไม่ต้องอึดอัดแน่นอนครับ สวัสดี เอฟ ซี และลูกค้าทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับหินอีกเช่นเคยนะครับ จาก สิบ สิบสอง Auto วันนี้ก็เรียกได้ว่ามีรถที่เป็นรุ่นน้องน้องๆของป้ายแดงเลยทีเดียวครับผม นี่กับเจ้า MG HS PHEV นะครับผม คันนี้ก็จะเป็นระบบ Hybrid Plug-in เนาะ คันนี้เนี่ยออกป้ายแดงเขาออกกันที่ล้านสามกว่าๆเลยนะครับเนี่ย รถผ่านมาไม่กี่ปี ราคาหายไปเกือบครึ่งนะครับ เดี๋ยวก่อนเราไปชมราคาเนี่ยเรามาชมรายละเอียดตัวรถกันก่อนเลยดีกว่าครับ มาด้านหน้านะครับผมเขาก็จะให้มาเป็นไฟหน้า แอล อี ดี แบบนี้ คันนี้จะเป็น Full แอล อี ดี เลยนะครับผม เป็นไฟ แอล อี ดี รอบคัน ด้านล่างก็จะมาเป็นไฟเลี้ยว ก็จะมาเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับ สวยๆเลย เขาก็จะมาพร้อมกับกระจังลายแบบทันสมัยแบบนี้เลยครับ ดูรถล้ำมากๆครับผม โอเค มาต่อกันที่ด้านข้างกันดีกว่านะครับ คันนี้เนี่ยเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับผม ล้อตัวนี้เนี่ยจะมากับตัวไฮบริดเลย ยางก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ คันนี้จะเป็นยางปี ยี่สิบสอง นะครับผม ใช้งานได้ยาวๆเลยครับ มาต่อกันที่กระจกข้างนะครับผม เขาก็จะให้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวข้างๆมาให้ตรงนี้กับกล้องนะครับ อยู่ด้านล่าง คันนี้กุญแจก็จะมาเป็นกุญแจ keyless นะครับ จะเป็นแบบ Smart Entry นะ เราก็ไม่จำเป็นต้องกดปุ่มเลย เราสามารถแค่ถือกุญแจมาแล้วก็เปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในด้านในกันดีกว่าครับ แผงประตู แผงประตูเขาก็จะให้มาเป็น เป็นหนังตัดด้ายแดงมาแบบนี้เลยนะครับผม ส่วนกระจกก็จะเป็นกระจกไฟฟ้า สามารถเปิดออโต้ได้ทั้งสี่บานเลย กระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับ ส่วนมาต่อกันที่พวงมาลัยนะครับผม คันนี้ก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะ สามารถใช้ควบคุมเพิ่มเสียงลดเสียงรับโทรศัพท์ ระบบ Cruise Control หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนโหมดเนี่ย ก็สามารถทำได้บนพวงมาลัยหมดเลย เขาก็จะมี Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับ สามารถเปลี่ยนเกียร์ด้านหลังได้ คันนี้หน้าจอไมล์ก็จะเป็น จะเป็นจอ ที เอฟ ที หมดแล้วนะครับผมจะเป็นดิจิตอลหมดเลย จะให้มาเป็นมีกราฟิกรถอยู่บนไมล์ด้วยสวยๆเลยครับ คันนี้ไมล์อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน เองครับผม รถใหม่มากๆครับ เจ้าของเก่าดูแลมาดีมาก มาต่อกันที่คอนโซลกลางนะครับ เขาก็จะเป็นจอดิจิตอลมาเป็นจอใหญ่ๆแบบนี้ตรงกลางเลย จะเป็นระบบ touch screen นะครับ ไม่ว่าจะเชื่อมต่อ Apple CarPlay ต่อ ยู เอส บี เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ สามารถใช้เปิดได้หมดเลยครับผม เราต่อมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นแผงควบคุมแอร์ ก็จะเป็นระบบแอร์ออโต้นะครับ เขาก็จะให้แผงควบคุมมาดีไซน์สวยเก๋มากครับ ดูทันสมัยมากๆ มาต่อกันที่เกียร์นะครับ คันนี้ก็เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับผม แล้วก็ด้านข้างเกียร์เนี่ยเขาก็จะมีปุ่มฟังก์ชันต่างๆมาให้ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนโหมดนะครับ หรือขับเป็น Eco ใช้ตัวเครื่องไฟฟ้าระบบเซ็นเซอร์ ก็จะสามารถควบคุมได้จากปุ่มข้างๆเกียร์เลยครับ เบาะคันนี้เขาก็จะให้มาเป็นเบาะหนังนะครับผม นี่แล้วก็จะมี Alcantara ติดมาให้นิดนึงอยู่ช่วงนี้ รูปทรงเนี่ยเข้ารูปนะครับ เวลานั่งเนี่ยทำให้มีความรู้สึกว่านั่งสบายมากๆ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผม สามารถปรับได้ทั้งหมด แปด ทิศทางเลย โอเค ส่วนด้านบนนะครับ เพราะว่าเป็นตัวท็อปเนี่ยเขาก็จะมีหลังคา ซันรูฟกับ moonroof มาให้นะครับ ยาวๆแบบนี้เลยตั้งแต่ด้านหน้าถึงด้านหลัง ทำให้ภายในห้องโดยสารตัวรถเนี่ยดูโปร่งขึ้นมากครับ ที่สำคัญเลยตัวนี้นะครับ ที่เขาโฆษณามาลำโพงเขาเนี่ยให้มาเป็นยี่ห้อของ Bose เลยนะครับผม ยี่ห้อนี้ก็ขึ้นชื่อกันอยู่แล้ว เสียงดีแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาทำการ test drive ให้ลูกค้าดูกันดีกว่านะครับผม นี่เข้าเกียร์ก็เข้าเกียร์ง่ายๆครับ เราก็สามารถขับไปได้แบบนี้เลย พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเบามากๆครับ คันนี้เนี่ยระบบการขับขี่ลูกเล่นเขาเนี่ยมีให้มาเยอะพอสมควรเลยนะครับผม โหมดจะมีมาให้ถึง สี่ โหมดเลยนะครับ ก็จะมีโหมดธรรมดานะครับ โหมด standard มีโหมด Eco นะครับ ไว้ขับรถติดๆ ขับทางไกลก็สามารถใช้ประหยัดน้ำมันได้ แล้วเขาก็จะมีโหมดสปอร์ต แล้วก็โหมด super sport มาให้อีกด้วยนะครับ จะมีไปให้ถึง สอง โหมดเลยสำหรับโหมดสมรรถนะนะ โอเค นี่เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนโหมดให้ดูนะครับ ให้ทุกท่านมาดูที่หน้าจอแผงหน้าจอแผงไมค์นะ อันนี้เขาก็จะมาเป็นโหมดธรรมดานะครับผม นี่แล้วพอเขาเปลี่ยนโหมดปุ๊บ สปอร์ตก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่เขาจะมาเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ และโหมด Eco ก็จะมาเป็นสีฟ้าๆแบบนี้เลย นี่โอเค แล้วก็โหมดที่ผมบอกไปนะครับ โหมด super sport เนี่ย ปุ่มปุ่มเปลี่ยนโหมดเขาจะไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับ เขาจะมาอยู่เป็นพวงมาลัยเลย จะมาเป็นปุ่มสีแดงแบบนี้เลยครับ นี่พอเรากดเข้าไปนะครับ นี่หน้าจอเขาจะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้เลย สวยมากๆครับผม พร้อมซิ่งแน่นอน ขับใกล้ๆเนี่ยไม่ได้เดินทางไกลนะครับ แล้วขับความเร็วต่ำนะครับ ก็เขาก็จะใช้เป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้าเลยนะ จะไม่ใช้เครื่องยนต์ พอความเร็วเริ่มขึ้นสูงหน่อยเนี่ย เขาถึงจะเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์นะครับ ขับช้าๆไปเขาจะเป็นระบบไฟฟ้าใช้เงียบๆแบบนี้เลย ขับผ่านนี่ไม่รู้เลยนะครับว่ามีเครื่องยนต์เงียบมากครับผม เกียร์ P ก็จะเป็นปุ่มด้านบนนะครับ จะไม่ใช่ลากขึ้นบนสุดนะ ก็จะอยู่ด้านบนแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันตรงกลางกันดีกว่าครับ นี่เรามาเริ่มจากกล้องกันเลย ก็เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแท้นะครับผมคันนี้ นี่เขาก็จะมีสามารถดูได้ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้ามุมกว้างนะครับ นี่เดี๋ยวเขาก็จะมีด้านหลังมุมกว้างก็จะมีเหมือนกัน นี่กว้างๆเลยครับ เห็นชัดๆ เขาก็จะมีระบบสามมิติมาให้ด้วยนะครับ นี่ก็จะให้มาเป็นแบบนี้เลย ก็จะมี Bird Eye View มาให้ด้วยนะครับ รอบคันแบบนี้ แล้วก็นอกจากนี้เขาก็จะมีระบบ Navigator มาให้ด้วยนะครับ นี่ครับ เวลาเปิดแมปไปไหนไม่คุ้นชินทางเนี่ย สามารถใช้ตัวนี้มาช่วยได้นะ เอ็ม จี เนี่ยเขาก็จะมีระบบสั่งการด้วยเสียงมาให้ด้วยนะครับ ท่านสามารถพูดคุยกับรถได้นะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองใช้งานระบบการสั่งงานด้วยเสียงกันนะครับผม นี่เขาจะมาปุ่มตรงพวงมาลัยแบบนี้ เราแค่กดแล้วก็สามารถพูดได้เลยนะครับ เปิดกระจกบานคนขับ
โอเค หน้าต่างคนขับเปิด
นี่เขาก็จะมาเปิดให้ออโต้แบบนี้เลยสั่งการด้วยเสียงนะครับ เยี่ยมมากๆครับผม เทคโนโลยีล้ำมากครับสำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะครับผมต้องบอกได้เลยว่าความกว้างนี่คือกว้างมากครับนั่งสบาย ผมส่วนตัวสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ หัวนี่คือยังเหลืออีกเยอะอยู่เลยครับผม พอด้วยความที่ว่าเป็น moonroof มาด้วยเนี่ยมาทำให้ดูโปร่งมากๆครับ ด้านหลังเขาก็จะมีช่องแอร์มาให้นะครับ นี่สองตัวส่วนด้านล่างก็จะสามารถเสียบ ยู เอส บี ชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับผม legroom ก็ถือว่ากว้างเลยครับ สามารถยืดขาได้สบายๆ เขาก็จะมีไฟด้านข้างประตูมาให้แบบนี้เลยนะครับ ถือว่าโปร่งมากๆครับนั่งสบาย ผู้ใหญ่นั่งสามคนได้นี้ไม่ต้องอึดอัดแน่นอนครับ เขาก็รองรับคาร์ซีทด้วยนะครับผมรุ่นนี้ ถือว่าทำมาครบตอบโจทย์มากๆครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะครับ นี่เราเริ่มจากไฟท้ายเขาก็จะมาเป็น แอล อี ดี นะครับ เป็น Full แอล อี ดี รอบคันสวยๆเลยครับผม เขาก็จะมีแบชนี่นะครับ เอช วี อี วี จะเป็น iSmart นะครับผม เอ็ม จี คันนี้เนี่ย นอกจาก Full แอล อี ดี แล้วเขาก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ มีถึง สี่ จุดเลย มาพร้อมกับ diffuser รูปทรงสปอร์ตแบบนี้เลยครับ จะเป็นสีดำสวยๆเลย ด้านบนเขาก็จะมีไฟเบรกดวงที่สาม มีที่ปัดน้ำฝนมาให้นะครับ ทุกอย่างสามารถใช้งานได้ครบๆ คันนี้ ออปชั่นเต็มแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูฝากระโปรงกันดีกว่านะครับ คันนี้ก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ เราไม่ต้องเปิดเลย เราแค่กดปุ่มนะ เขาก็จะเปิดให้เองออโต้เลยครับ พื้นที่สัมภาระด้านหลังนะครับ นี่เขาก็จะมีบ้านบังมาให้บ้านปิดกลิ่นนะครับผม ถ้าเราต้องการเอาออกเราก็แค่สามารถดึงเก็บปุ๊บแบบนี้ได้เลยง่ายๆมากครับ เขาก็จะมีนี่ก็จะมีสายชาร์จมาให้นะครับผม พื้นที่กว้างๆเลยเบาะสามารถพับพับลงไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันดีกว่า นี่ด้านล่างนะครับผมเขาก็จะมีเป็นชุดฝาลมอัจฉริยะมาให้นะครับแล้วก็แบตเตอรี่สตาร์ทของเขาก็จะมาอยู่ตรงส่วนนี้นะ สำหรับคันนี้นะครับเจ้าของเก่าเนี่ยเขาเป็นคนรักรถนะครับเขาดูแลมาดีมากเลยนะครับผมตัวรถเนี่ยได้มีการ wrap สติกเกอร์นะครับใส่รอบคันเพื่อเป็นสติกเกอร์กันรอยนะนอกจากข้างนอกแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีติดเพิ่มข้างในมาด้วยครับกันรอยทั้งนอกทั้งในกันเลยทีเดียว นี่เขาก็จะมีใบแบบนี้มาให้สามารถ เอาไปเคลมได้เลยนะครับเคลมได้ทั้งหมดหกครั้งนะครับผมก็ครั้งละแปดร้อยบาทเราจะเคลมกี่ชิ้นก็ได้นะครับผมค่ะถ้าท่านใด ซื้อไปเนี่ยเห็นตรงไหนมีสติกเกอร์ขาดไม่ถูกใจเนี่ยสามารถเอาไปทำได้เลยครับไม่ไม่จะไม่จำกัดจำนวนชิ้นนะครับผมเรามาสรุปกันดีกว่าครับคันนี้กับเจ้า MG HS PHEV ก็จะเป็น เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับผมเทอร์โบประกบไปกับเครื่องไฮบริดอีกด้วย แรงม้าเนี่ยเขาให้มาอยู่ที่สองร้อยสี่สิบห้าแรงม้าเลยนะครับคันนี้ ถือว่าเหลือๆแน่นอนครับ คันนี้เป็นรถปีสองพันยี่สิบสองนะครับผมไมล์คันนี้เนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน เองถือว่าน้อยมาก คันนี้เนี่ยป้ายแดงออกป้ายแดงนี่ราคาอยู่ที่ล้านสามเลยนะครับแล้วผ่านผ่านมาปีกว่าเนี่ยราคาหายไปเกินครึ่งเลยนะครับผมล้านสามเราไม่ขายอยู่แล้วครับไม่ใช่รถป้ายแดงเนาะเราขายอยู่แค่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง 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 นะครับหรือว่า ไลน์ ก็สามารถแอดจากเบอร์หรือ คิว อาร์ ด้านล่างได้เลยครับผม วันนี้ก็ขออนุญาตรีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ